ช่วงนี้ค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วกับการดูแลสุขภาพของพี่ชายเรา ใช่ไหม
ใช่กำลัง
อย่าเก๊กสิช่วงนี้พี่เป็ดรักสุขภาพอีกแล้วกลับมาแบบว่าออกกำลังกายกินอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ย
ขั้นที่แบบว่าจัดเวลากินที่ถูกต้องเช้ากินโปรตีนเที่ยงกินผลไม้ตกเย็นห้ามกินโค้กกินขนมแอลมอนด์
ถูกต้อง ทุกคนอาจจะเห็นว่าก่อนหน้านี้พี่เป็ดกินโค้กเยอะมากเดี๋ยวนี้แทบไม่มีเลย
ไม่มีแล้วทุกคนจับไม่ได้ครับ
แทบไม่มีเลยแต่เราก็จะมาดูค่ะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันเริ่มมาจาก
ไอ้เก๋งพ็อปคนใหม่ เคยเป็นเทรนเนอร์มาก่อนมันอะไปยืนคุยกับพี่เป็ดบอกเนี่ยพี่ผมอะเคยไปแข่งนะผมเคยโบ๊ะผมเคยแบบยกน้ำหนักได้เป็นร้อย
โม้หน่อย
ใช่พี่เป็ดก็บอกเฮ้ยใช่หรอบอกเฮ้ยวันนั้นขึ้นไปเล่นเดี๋ยวกูติดใจเล่นบอกเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เก่งเดี๋ยวจัดตารางกินข้าวให้พี่เลย
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ดี
ก็เป็นสิ่งที่ดี
แต่วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าพี่ชายของเราเนี่ยจะทำได้จริงๆหรือเปล่าหรืออาจจะแค่แบบเป็นกระแส
ต้อง ถูกต้อง
พอเห็นเก่งพูดหน่อยก็
แบบเอ้ยเอาหน่อยวะ
มีไฟแบบช่วงแรกๆเดี๋ยวเรามาดูค่ะทุกคนว่าวันนี้พี่เป็ดจะทำได้หรือเปล่า
ใช่ เพราะผมกับไอแนนเนี่ยทุกครั้งที่พี่เป็ดกินข้าวมื้อไหนเนี่ยผมกับไอแนนจะกินของที่เขาชอบ
ถูกต้อง
เบอร์เกอร์พิซซ่าชาบูทุกอย่างฮะที่อะไรที่เป็นของมันๆทอดๆ
แน่นอน ที่เขาชอบอะ
ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวนี้เขากินไม่ได้อะ
เราจะจัดเต็มเขาทุกอย่างอันนี้เป็นผลดีนะครับเพราะถ้าเกิดพี่เป็ดทำได้เท่ากับว่าแน่วแน่ในตัวเอง
ถูกต้อง
ถือว่าเป็นความแบบมั่นใจที่จะลดน้ำหนักและควบคุมน้ำหนักให้เต็มที่
ใช่พร้อมยังอะ
พร้อม
หนูก็สั่งมาแล้ว
หัวสั่งอะไรมา
เบอร์เกอร์
โอ้ มื้อเช้าก็จัดหนักเลย
กับโค้กแก้วใหญ่
ขอเบิ่ม
เบอร์เกอร์
ขนมปังกับไข่ลวก เฮ้ย
เฮ้ยพี่เป็ดสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
กินอะไรอ่ะ
กินด้วย
กินด้วยกินด้วย
ถ่ายคลิปอะไรวะ
ฮะ
ไม่มีวันนี้ถ่ายคลิปแบบชิวๆชีวิตประจำวันของพี่เป็ดทำอะไรบ้าง
ตั้งแต่แบบพี่ดูแลสุขภาพเงี้ยผมก็ดีใจอยากกินข้าวด้วย
ใช
ทุกมื้อที่พี่กินเนี่ยเดี๋ยวผมมากินด้วยแต่พี่ก็กินของพี่ไปนะผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่ง
่
รู้
อ่ะพี่เบฟ
วันนี้ผมรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วครับทุกคน
ขอบคุณครับเอ้ยมีเป็นไฟป่ะน้อง
มันเยอะอ่ะแป๊บนึง
ไม่ไปกินที่อื่นปะ
ฮะอ้าวกินด้วยกันด
ไปกินที่โต๊ะมึงดิ เดี๋ยวพี่กินิที่โต๊ะพี่ดีกว่า
ครอบครัวไม่เป็นไร family นั่งนี่แหละ
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
ไม่แนทป่วยเดี๋ยวพี่ติดไข้
ไม่เป็นไรนิดหน่อย
นั่งเลยนั่งเลย
รู้ชะตากรรมตัวเองวันนี้แล้วครับทุกคนว่าทั้งวันผมต้องเจอกับอะไรบ้าง
พี่เป็ดกินอะไรอ่ะ
24 ชั่วโมงเลยใช่ไหม
ก็
ก็พี่เป็ดกินกี่มื้ออ่ะ
พี่ เป็ดกินตอนไหนก็กินตอนนั้นอ่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะหนูไม่ทิ้งพี่ชายอยู่แล้วหนูซื้อมา3 อัน ที่บอกแล้ว
มาเดี๋ยวพี่เป็ดกินได้เหรอ
เออแอบเทรนเนอร์เอา
บ้า
เดี๋ยวแอบไปเก่งแอบเทรนเนอร์
ด่านะตะบะแตกนะถือว่าไม่แน่วแน่ในเส้นทางตัวเองนะ
เออ ไม่เป็นไร cheat day
ไอ้แก อย่า หนูเก็บไว้
พี่กินที่โน่นดีกว่า
นั่งนี่แหละกินด้วยกัน
ไม่ เอ้ากินน้ำเปล่าเหรอ
โอ้ย ขอกินด้วยขอกินด้วย
โค้กแบบเย็นๆนะทุกคน แล้วก็เบอร์เกอร์แบบเต็มคำ
ว่ากูกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงไอ้จุ๊บยิบจุ๊บยิบหน้าบ้านนึกว่าคุยเล่นกัน
นะครับทุกคนอันนี้มื้อแรกนะครับก็เดี๋ยวเราอยู่กับพี่เป็ดทุกมื้อนะครับ
เยอะนะ
ดีว่ะ
พี่เป็ด น่าเกลียดมากทำอะไรออกมา
พี่เคยบอกผมว่าอะไรเวลาเรา ใช่เวลาเราไป
อย่าทำแบบนี้
กินข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดเราเจอผู้หลักผู้ใหญ่พี่บอกว่าเราห้ามเลยไม่ได้
อย่า ไม่กินกับพี่เป็ดแล้วไปดีกว่า
ช่วงนี้ผมพักโคกแล้วนะครับทุกคน กินน้ำเปล่าครับ เทรนเนอร์บอกมา
และนี่ก็คือมื้อที่สองของเรา
เทรนเนอร์อยู่ข้างหลัง เจ๋ง เดี๋ยวถ้าพี่เป็ดแอบกินอ่ะผมชาร์จเลยนะ
มึงดูเลยมึงชาร์จเลยมึง
รู้ป่ะ นี่ไม่เกี่ยวนะนี่กิน
แบบ
ได้เดี๋ยวจัดให้
ข้าวกันสองคนนะ
เขาสามารถห้ามใจตัวเองได้หรือเปล่า
ถูกต้องเดี๋ยวไว้เวลาเขาไปกับคนอื่นเขาจะห้ามใจตัวเองได้
ได้ ได้
นี่ช่วยนะเนี่ย
จัดให้ ได้เลย
โอเคดีมากน้องชาย
โอ้ย
บ๊ายบาย
มันจับแน่นจัง
ฉันนิ้วเกือบพัง
โอ้
ไร
กินอะไรอ่ะ
โอ้โหบอกแล้วว่าจะกินด้วยกันต้มจืดกับผักบุ้งแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่
โอ้โหไอ้ยา
เทรนเนอร์ครับวันนี้ผมกินถูกนะครับ
ครับผมดีมากครับกินคลีน
อุ้ยเอาไอ้นี่วิงแซบดิ
เอาวิ่งเข้าไปก่อนเลยน้องสาว กินก่อนกินก่อน
เฮ้ยของใครเนี่ย
วันละกระป๋อง
ใช่เหรอเทรนเนอร์
รวมให้ก่อนได้ครับ
อ๋อวันละกระป๋อง
เมื่อกี้เห็นกินอีกกระป๋องตอนเช้า
ไปครับทุกคน
วิงแซบอ่ะอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เทรนเนอร์
No No
โอเคครับ
ไม่ได้นะไม่ได้นะพี่โดนชาร์จนะ
ไม่ได้นะ
นี่จริงไอ้เก่งก็ยังไม่กินข้าวนะเก่งกินได้นะ มาน้อง
เทรนเนอร์ขอกินแล้วกันนะวันนี้
นี่ลองรู้เนี่ยน่องเบิ่มๆเลย
อ้าวไอ้เทรนเนอร์แล้วบอกมึงห้ามกิน
โปรตีน
แล้วกูจะพี่กินไม่ได้อ่ะ
พี่จะกินคลีน
เพราะอะไรถึงพี่เป็ดกินนี้ไม่ได้
เพราะว่ามันมีแป้งแล้วก็มีของทอดพี่น้ำมันมันเยอะ
นี่เมียนผล
เทรนเนอร์กูอร่อยเลย มึงเห็นคลิปที่เราถ่ายมันทอดไหมพี่จะชิมพี่ผมให้พี่สัก2 ชิ้นได้ไหม3 ชิ้นได้ไหมไม่ให้กิน
ดุเลยเหรอ
ดู
เอาพี่เบลก็กินหน่อยแล้วก็วิ่งไปวิ่งเอา
ล่าสุดกูไปเริ่มฟิตเนสตั้งแต่2 ทุ่มที่อื่นเขาแบบ3 ทุ่มเสร็จแล้วกูรอไป5 ทุ่มวิ่งอยู่งั้น
เอาสุขภาพพี่เป็ดไง
สุขภาพเลยถ้ากูวิ่งจริงนี่กูถึงต่างจังหวัดแล้ว
ได้
นี่ถือว่าอดทนได้อยู่นะทุกคนพี่เป็ดเป็นคนแบบใจนิ่งอยู่กินอะไรอีกวะ
ไหนดู อันนี้เหรอ ไม่เอาดีกว่า
เหรอ
วิงแซบไหมอุ้ยไม่เอาดีกว่านักเก็ต
ฮะ
เป็นไฟอะดิ
เฮ้ยทีเด็ดทีเด็ด ไอ้แน่เลยเยอะเลยว่ะกินไม่หมดแน่เลยเอ๊ะโอ๊ยพี่กินไม่หมดหรอกเก่งเอา
ได้เลยพี่
อีกชิ้นหนึ่ง
ตอนนี้ผมกำลังเพิ่มหนักอยู่
ไม่ปฏิเสธสัตว์ด้วยเทรนเนอร์ นี่กินข้างในดีกว่า
นั่งนี่แหละกินด้วยกัน
กินด้วยกันกินด้วยกันมื้อต่อไปพี่กินอะไรเอ้ยพี่จะกินอะไรพี่คิดยัง
เดี๋ยวหนูได้คิดด้วย
ไปปั่น
แล้วมื้อต่อไปเนี่ยต้องกินอะไรดีวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่กินคนเดียวพี่กินคนเดียว
ไม่ได้ต้องกินด้วยกันดิอุ้ยเหลือเยอะซะด้วย
ชิ้นหนึ่งเนี่ยวะ
เอา
กินสิ่งหนึ่งด้วย
จะดีเหรอพี่ชาย
นิดนึงได้ป่ะนิดนึงได้ป่ะคำเดียวเดี๋ยวพี่ไปวิ่งเพิ่มครึ่งชั่วโมง
40 นาทีพี่40 นาทีพี่ถ้าพี่กิน
40 นาทีเหรอ
ผมให้ก็ได้แต่คำเดียวนะแต่ครั้งต่อไปพี่เป็ด
ขอวิ่งแซ่บได้ป่ะ
วิ่งแซ่บบอกได้ครับคำหนึ่ง
40 นาทีเลยนะ
คำเดียวคือ40 นาทีเลยเหรอก็แค่40 นาทีทุกคน
ไปแล้ว
เอามาเดี๋ยวช่วยกิน
พี่
ได้คำเดียวโอเค
เดียวนี่40 นาทีนะไอ้เก่งเดี๋ยวจดเลย
ห้ามกินแล้วนะ
ใช่ห้ามมานะไปเลย ว่ากูอิ่มแล้ว
ไปกินไม่ได้แล้วคำเดียวจะไปแบบพี่
กินต่อเลยพี่
อยู่ดีกูก็ต้องวิ่งเพิ่ม20 นาทีเพื่ออะไรวะมันจะมาทำไมวะ
เทรนเนอร์เก่งคะช่วยวางให้ตรงนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
ตรงนี้ ว้าวตามใจปรารถนานะเคยทานหรือยังคะ
ยังเลยครับผม
มือใหม่เดี๋ยวสอนก่อนเดี๋ยวขอดึงโอ้พี่อาร์ตต้องขอช่วยพี่อาร์ต
ใช่
พี่อาร์ตช่วยตัดหน่อยค่ะเหยียบมา
อย่าไปดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ดูไง
อ๋อโอเค
นั่งก่อนนั่งก่อนกินนี่ก็ได้
โชคดีนะเนี่ยวันนี้ cheat day
ใช่วันนี้ cheat day ของผมเลย
โอ้โห cheat day ถูกวันซะด้วย
ขอให้แนนใส่สายเดี่ยวไม่ได้เอวลอยไม่ได้
ไม่เป็นไรหนูไปดูดเอา
โอ้เทรนเนอร์ผมไปเข้าเครื่องก็ได้นะครับ
ไม่ได้
พี่เป็ดไม่ได้สุขภาพนะ
พี่อายุมากแล้วนะ
ข้างนอกพี่อาจจะดูเด็กแต่ข้างในพี่ไม่ได้แล้วไง
ไม่พี่เป็ดระบบย่อยไม่ดีแล้วไง
อกไก่ปั่นเทรนเนอร์ครับวันนี้ผมต้องวิ่งกี่นาทีนะครับ40ให้อีกสักชิ้นเท่าไหร่นะครับ
ก็20ไปเลยครับวันนี้
ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
แล้วเมื่อกี้40อันนี้ก็ต้องบวก
เพิ่ม weight ด้วย
ชิมเลยค่ะชิมเลยชิมเลย โอ้พี่ซันขอด้วยแล้วกัน
อร่อยไหมพี่
แต่ข้างล่างไม่ค่อยมีมันนะข้างล่างอ่ะ
โอ้โหดูดิพี่
ไม่ข้างล่างมันชิ้นข้างล่าง เส้นทางซิกแพคกูแตกแล้ว
พี่เหลืออีกกี่มื้อนะ
อันนี้เราไปออกก็ไปออกกำลังกาย
อ๋อ
หลังออกเสร็จแล้วก็กินเวย์
อ๋อเดี๋ยวมีมื้อนึง
กลับเลยแล้วพรุ่งเลิกงานแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายพอดีวันพฤหัสเดี๋ยวสั่งหมูกระทะกินเนี่ย
อิงวันนี้กินหมูกระทะได้ไหมเหลือไหม ชุดใหญ่เลย
แต่
โอเค
แต่วันนี้พี่เป็ดไม่กินนะ
ไม่ต้องสั่งเผื่อพี่เป็ด
ใช่
แยกไว้พี่เป็ดออกกำลังกายไงกับคนนั้นสองคน
อันนี้ผมให้กินทั้งกล่อง
กูเพิ่งกินมาน้ำสลัดใส่ได้ไหมครับ
ได้ครับนิดหน่อย แค่นี้พอครับ
แค่เนี้ย
พี่มันมีน้ำตาลเยอะครับซอสโบ๊ทเลยก็เยอะพี่
หมดแล้ว
ออกกำลังกาย
ใช่เหรอผมตามเขาไปกินหมดนะ
อยู่ที่กินนี่แหละ
โอ้นั่งด้วยกันก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนั่งกันดิพี่
ว่าเราทำเกินไปป่ะ
อ้าวมันก็ต้องวัดความแบบใจแข็ง
แต่ถูกไหม
ใช่
พี่ทำพี่ไก่แนนทำงี้ถูกใช่ไหม
ถูกพี่
เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นอะถ้าเกิดพี่เป็ดออกไปข้างนอกตะบะแตกขึ้นมาก็กินเละ
เพื่อเป็นการพิสูจน์ใจด้วยไงว่าเขาจะตะบะแตกไหมในการรักษาการกินคลีนของเขาเนี่ยว่าจะหลุดหรือเปล่า
นี่ทุกคนผมไม่ได้แกล้งนะครับเราทำเพื่อพี่ชายนะครับ
ถูกต้อง
เพื่อสุขภาพครับ
เขาขึ้นไปออกกำลังกายข้างบนเดี๋ยวเราเอาหมูกระทะกิน เดี๋ยวเรายกไปเลย
คิดว่าผมไม่กล้าใช่ไหมรอดู
เดี๋ยวเราดูค่ะ โอ้ขยันน่ะนี่หนูกลัวพี่เป็นเหงานะนี่ เดี๋ยวหนูอยู่เป็นเพื่อน
กลับบ้านไปเลย
เดี๋ยวหนูอยู่เป็นเพื่อน
กลับบ้านไปเลย
พี่เป็ดตั้งใจวิ่งไป ลองดูว่าพี่เป็ดได้วิ่งได้เท่าไหร่
10
อุ้ยมัน11ได้ปะ
11ได้11เลยเหรอ
11เลย
ว่าพี่ชายเราไวกว่านั้นพี่ชายเราไวกว่า
อุ้ยวินมาส่ง14อุ้ยวิ่งเร็วมาก15 15 15
15
ไปออกกำลังกาย
โอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน
โอ้ no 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 อย่าเวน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  no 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 no
อันนี้ร้อนหรือยัง
ลาเฮ
พี่มึงกินอะไรนี่วะแนนไม่กินข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกฝนตก
นี่ผมอยู่กับพี่เป็ดพี่เป็ดก็วิ่งไปมันคือก็ต้องร้อนแล้วมั้งให้ตาย
โอ้โหสู้เขาพี่เป็ดสู้เขา
ว้าว
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอูมีสาหร่ายวากาเมะด้วย
เฮ้ยพี่เป็ดชอบกินวากาเมะเอ้ยวากาเมะเรากินแทนก็ได้พี่เป็ดพี่ใส่เลยใส่เลยว้าว
หนูอยากกินอันเนี้ยปลาหมึกกรอบโอ้
ยังหอม
โหวาสนาเหรอ
เชี่ยใช่
วาสนาปะเนี่ย
คนๆคักๆอย่างเงี้ย
พี่เวฟโคตรเลยอ่ะ
ใช่เลย
ขอให้หม้อไฟดูด
ไม่เป็นไรเพิ่งซื้อมาใหม่พี่เป็ดไปวิ่งไปวิ่ง
พี่เป็ดแต่มัน
ไม่
จิ้มน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มไม่ให้กินครับ
พี่เป็ดแต่มันเลยเวลากินแล้วนะพี่ต้องเวลาออกนะ
หมดแล้วของพี่เป็ดอ่ะ
ไม่กินข้างล่างว่ะ
โอ้โหออกกำลังกายสองคนนะเหงาไหม
เออนี่ผมเข้ามาห้องก็เงียบนะเฮ้ยกินที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะไม่ค่อยเสียงดัง
ใช่
ไม่ค่อยมีคนกวนแอร์ก็เย็นสบายพี่เป็ดรู้ใช่ไหมว่าวันนี้มันพฤหัสเนี่ยบ้านเพื่อนนะจองมาแล้วนะ ว้าวนี่น่าจะได้
อุ้ยอูมามิ
แนนพี่ชายแผ่ว
อุ้ยพี่เป็ด
ไม่ได้นะ
โอ้โหเหงาไงเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ปาดหน่อยปาดหน่อยพี่เป็ด
จาน
วาสนาพี่เป็ด
น้ำลายแตกเลย
เฮ้ยแปลหมูครับ
คือออกกำลังกายก็มีมารประจน
จุ่มน้ำจิ้ม
คลิปอย่างเงี้ยสนุกมีความสุขคลิปแบบนี้ ให้ไปอยู่แบบตึกร้างทุ่งนาเนี่ยพี่เป็ดร้อน อย่างเงี้ยไม่ต้องพูดอะไรสนุกคิดเองทำเองเดี๋ยวคลิปหน้าแนวไปปล่อยแบบต่างจังหวัดดีกว่าในป่าเนี่ยเขาให้ไปใช้ชีวิตในป่าในเขา24 ชั่วโมงน่าสนใจปะ
สั่งชาบูไปเลย
นี่เป็นไงบ้างครับ รับรื่นในการออกกำลังกายและก็การกิน
กูเลย
ไปไหน
ไม่ทันออกเลย
เออเมื่อกี้พี่วิ่งได้
เฮ้ย เทรนเนอร์เทรนเนอร์จับ
ทำอะไรพี่
จับตัวเลยไปวิ่ง
ทำอะไร
ไม่ทันเคี้ยวเลย
ทำอะไร
แค่นี้เลยครับ
จับตัวไปวิ่งเลยครับเทรนเนอร์เข้าเครื่องเลยเข้าเครื่อง
อีก20 นาทีพี่
อันนี้เห็นว่าไม่คอนเทนต์นะเว้ย
มันตะบะแตกตอนนี้ไม่ได้พี่ชาย
แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะไอ้เก่งมันดุนะ และนี่ก็คือผลประกอบการนะครับ แต่ว่าพี่เป็ดเนี่ยตะบะไม่แตกนะ แล้วก็ยังมีความมุ่งมั่นในการวิ่งและออกกำลังกายต่อไปส่วนเราพอแค่นี้ไหมเราก็รู้แหละว่าเขาก็คงไม่แอบกินอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยนั่งก่อนแล้วกินให้หมดนี่แหละเดี๋ยวต้องเป็นเพื่อนเห็นพี่ชายสุขภาพดีแล้วเราก็ดีใจมันตื้นตันอ่ะทุกคน
ดีแล้วเขาจะได้อยู่กับเรานาน
ฝากทุกคนให้กำลังใจพี่เป็ดด้วยนะคะ
ๆวันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็แพ้พี่เป็ดวิ่งออกกำลังกายนะครับผมทุกคนสู้ๆครับพี่ชาย
สู้ๆเขาพี่ชายสู้เขา
น้องชาย
นะครับผม
แม่ขอบคุณมาก เยี่ยม
Ananped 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 Ananped.